แล้วเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มีเมนูเด็ดนะครับมีเมนูเด็ดไว้ทำกินแก้บวชเหลานะครับแก้บวชเหลา อะไรเนื้อเอาลอง
เนื้อเนี่ยเนื้อ
เนื้อเนื้อไปได้เนื้อมาจากลาดนัดนะครับ ก็มาทำกันเหลานะครับวันนี้โอเคลองมาชมกันเลย ว่าทำเนื้ออะไรวันนี้ กว้านเนื้ออะไรครับนี่ได้เนื้อมา หนึ่งก้อนหนึ่งร้อยบาท เนื้อหนึ่งร้อยบาท ครับตอนนี้
เยอะนะหนึ่งร้อยบาท
โอ้โห เยอะเยอะนี่พอครัวพอครัวคนไม่วันนี้
อืม ดูไหม
เราก็คนไม่ผมตาตั้งกลองวันนี้ <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวเนื้อก่อน
ใบกูดกระเตือแล้ว โอ้เครื่องแกงกระเตือแล้ว
เก่ง ทำเก่งคั่ววันนี้คั่วเนื้อ
แกงกัวแกงกัว
คั่วเนื้อวันนี้
กัวเนื้อนี่กับ
ใบกูด
อืมเครื่องแกงเอามาแล้วแกงกัวมาแล้ว ลูกแตงเอาแล้วปลาเค็ม อืม สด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 วันนี้ครับ กำลังทับเนื้อ
เล่กินบางๆ
อ่าชิ้นบางๆตัวเดียวมันเปื่อย ได้แล้วนะครับนี่ทำได้แล้ว ครับ เดี๋ยวคั่วนะครับคั่ว คั่วในหม้อเหมือนเดิมนะครับ นี่ ในหลังในองค์นะครับในองค์ทำ เติมน้ำเลยนะครับ
ก่อน
เติมน้ำเลยครับ
ลองได้มาก่อน
เออใส่หน่อยก่อนใส่หน่อยก่อน
ก่อนเลยก็ปัดเนื้อ ก่อน
เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเคยไหลน้ำ ว้า ใส่น้ำไหมนี่
นี่ อืม
อืม
ไล่เกลือก่อน
ไหลเกลืองกับไหลเกลือง
มันข้าวกัน ไล่เกลือเปลี่ยนข้าวอะไรดีอืม
เออเข้าให้ดีเออ
อืมเกลือหมาไม่ได้นะร้อย
นี่โรยเลยเออแกงกัวเราได้แดงเป็ดเป็ด
มาเป็ดเก่งกลัว เก่งกลัวคนดังคนบรรลุมันเป็ดเป็ด
เออเป็ดต่อยอูจีไปเลย
เดี๋ยวมันกับคนตะกูนั้น
เออวัดวัดแน่นอน
มันเนื้อเลย คนเนื้อไปเลยมั้งเนาะ
อ่านี่เนื้อก็โอ้โหนี่เนื้อโรยนึง
รวยทีนี้อืม
อืม เลยนะ กะก็ง่ายครับกะปลังค่ายปลังง่ายนี่โรยนึง นกแล้ว โอเคกำลังไล่นะครับไล่น้ำ
เรนะอืม
อ่า
เรเลยหน้าเสืองานร้อยเสือเก่งกู
ทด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  โอ้ เออได้เด็กเลยเนาะ นี่ครับแข็งโดยโมนี่เลยเลย ไม่โมนี่เลยเรา ปิดก่อนปิดก่อน ลบดิดนั่นเลยไหม
ใส่ใส่ใส่เครื่องแกงแล้ว
ใส่เครื่อง ใส่เครื่องแกงเลยครับ
อืมนั่นแหละ
อืมใส่ในหม้อนี่ครับในหม้ออืมลงกละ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 เลยแล้ว
อือ อืม อืม
เอาเลยครับพี่น้องเออเอากันแล้ว
เออ อืมนั่นแหละไอ้ปอมันปรุงนักเดียวตั้งแต่ก่อยใส่เนื้อ
อ่ะ อืม ปรุงก็ใส่เนื้อนะครับ
เออ
ลงไปลงกันแล้ว ปอกเรากดไม้นะครับวันนี้ปอกเรากดไม้
เอามา
โอเคให้ปรุงก่อนปิดกว้า
ปิดว่าก่อน
ใส่กระพวงกระพวงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วาง
เพื่อหลกหลกเสื้ออ่อนๆมานี่ก่อน
องกวางนี่ครับท่านผู้ชมเออองกวางทำกันในองกันเลยนี่ อ่า ใส่ลูกเกลือนะครับใส่ลูกเกลือใส่ลูกเกลือ
นี่แต่ว่ามันก็ไม่เส้นนี่ก็ไม่ทำเลย
เออนี่ทันดี
เออใน
เออก็ไม่ทำในห้องเขา
ในโรงแรมเขา
เออ นี่เส้นเส้นตึงนี่ครับปักโยเป็น
หลายปีอะเนาะ
สิบยี่สิบปีได้จ้าเนาะ
เออปักสีเนี่ย
โอ้ไม่ทำแล้วก็เหลือ
เออ ซึ่งเดี๋ยวนี้อันใบทิ้งนึงมาโยตีทิพย์คืนเขาก็ไม่ต้องใจตัง
เออ เอ อไม่ต้องจ่ายเบี้ย
ตรงนู้นจะต้องใจวันโอกเนาะ
เออไปออกทีเดียวออกทีเดียวก็จ่ายนี่ได้เลยกับองค์มาต้านเลยครับมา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 อุดหนุนกันได้องค์นะครับเตอินตาโอเทน
โอกวันไหนเออ เออ
หน้าโรงแรมเออหน้า
เนี่ย เทศบาล
เทศบาล
เมืองสุราษฎร์ทีเดียว
เอ่อกับมาได้เลยมาได้เลยกับอินตาโอเทน
ตีต้น เออเป็น
กับ
เจ้าโก้งใจดีเนาะ
ใจดีใจดีคนดังบ้านเรานี่
อืม
คนดังบ้านเราใจดีนะครับ มาว่าไม่แรงได้แต่กำนึงนี่ มาตีก็ไม่แรงได้ จากป้าก็จากได้อำนามก็ได้โอ้โหสุดยอดกะกะห้องก็ไม่แป้ง วันออกนู้นเลยกับก็ใจ ครับ โอเคแกลูกเครื่องกับลัง ปรุงแล้วครับปรุงแล้ว อ๋อใส่เนื้อเหลานะครับเนื้อ
อืม
อืม ใส่เนื้อแล้วใส่เนื้อแล้วนะครับ
กินหลายช่วงสามวันนะ
เออสองสามวันนู้นเลยแล้ว
ว่าเจอตุ้นไปติ๊บ
เออ
อืม อืม
อืม
นี่ละ เต็มหม้อ
อืม
รอยเดียว อืม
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 ลูกเลยที่นั่น
อืมอ่า เดี๋ยววันผมมันเดือด
อ่านี่ครับ เอาไว้ เนื้อหนุ่มเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับใส่เนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาไว้เนื้อหนุ่มแล้วเราก็ ใส่ลูกเกลือนะครับ กลัว กลัวว่าปลอมต้มอยู่แล้ว เดือดแล้วครับเดือดแล้วเดือดกลัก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 เลยครับพี่น้อง ใช่เร็วเร็ว
ใส่นี่แหละ
ได้เลยเนาะ ทุกเลยไหมเออ
ไม้ใส่ลูกไอ้ผมเดือดกว่านี้ก็เดี๋ยว
อ่าในกับกำลังใจลูกเกลือ
ใส่ลูกเกลืออ๋อ
ใส่เกลือพ่วงปลุ้มกับ ใส่แล้วพี่น้องเออวันนี้เอาเลยแล้วนะครับ
ล้างลูกเกลือได้แล้วใส่นี้
กลัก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 แล้วแล้ว ในหม้อเลยนะครับหม้อ กลัวเนื้อ กินมาห้าวันนู้นเลยครับเพื่อนเท่านี้ ไว้กินว่ารุง อืม
ถ้าฉันหาทางกลับบ้านได้เมื่อไหร่ฉันจะรีบกลับไปเลย
ก่อนนะครับปิดกว่า ใส่กรูดนะครับอ่านี่หลอกการออกกับอย่างว่าจุมโปว่าไม่คมนะครับต่อหลอกการออกนะครับ
มา
อ่าหลอกการในของมันนะครับ หลอกการใน ฉีกการในออกอ่านะครับ เนี่ยมันคมนะครับ นะครับชุดไม่เหลา อ่านะครับ วันนี้แกงคั่วปัดลุงนะครับแกงคั่วปอกลัวปัดลุง ร้อยนะครับแกงคั่ว แกงเตะจุมโผบ้านเรานะวะคงจะเกินบัตตี้เลยแหละโอ้โหกลัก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 แล้วครับท่านผู้ชมเออกลักแล้ว
หมายถึงลูกๆพวกเขาเป็น
กลัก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 แล้ว
โลมานั้นมากเลย
อืม
นะครับพออันนี้ทุกก็ใส่ไปรูดเลยยก
อ๋อ ยกใส่ไปกรุดยกเลยนะครับ
เออ
ไม่นานแล้วครับไม่นานแล้ว รอให้ทุกคนนะครับ ใส่จูดนะครับใส่ชูรสลาวอ่า
เติมหน่อยน้อย
นิดเดียวครับนิดเดียว
นิดเดียว
เดี๋ยวป้มมันล้น
เออนิดเดียวอืมอืมเอา
อ่านิดเดียวหน่อยหน่อยอ่าหน่อยหน่อยคนคนคน
อืมเอานิดเดียวพอตั้ง พอตั้งรสชาติ
โอ้โห ซี่มันเจ้าวันเนื้อแข็งๆอยู่เลยแล้วมั้ย
มันมีอะไรเหมือนเราหลายอย่าง
แข็งๆอยู่เลย นะครับ
เอา
เออเราจะกักตัวมันไว้ก่อน
ต้องกระกเอา
นี่เลย นี่ใหญ่สุดเอาเอาอันนี้เอาใส่ไปกรุดไปเลย
ใบกรูด ใบกรูดเลย
อืม
ครับอืมใบกรูด
เจอฝูงมันหรือเปล่า
ใบกรูด
เดี๋ยวแต่เดี๋ยว
กี่ใบหกใบ
เอออืม
ใบกรูดหกใบนะครับไอ้ปีมันอ้อมนะครับ
โอ้ไม่นะไม่
ปีมันอ้อม
ทำไมอะคะ
สั่งไว้ผมเดือดเดียวก็ได้โอเคเลยอันนี้
โอเค
จะเล่นกับมนุษย์แต่มันคือสัตว์ป่า มีกฎหมายคุ้มครองมัน
มา
อ๋อ
ไม่ได้เดี๋ยวนี้
นี่ครับสูตรแกงคั่วนะครับ สูตรแกงคั่วเมืองปัตลุงนะครับบ้านเราไม่ได้กินนะครับแกงคั่วนี่
กลัวปลาลุง
บ้านเราก็แกงไม่เป็นนะครับแกงแกงเทอย่างเดียว
นี่แกงคั่ว
คั่วนี่อันนี้คั่วปัตลุงเลยนะครับท่านผู้ชมอือหือสุดยอดเลย
เมื่อแกงน้ำเกลือเดี๋ยวนี้แกงคั่ว
โอ้แกงคั่วแกงคั่ว
อืมร้อย
โรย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 เออ
เออ แบบนี้เลย
เออสุดยอดครับอ่าเนี่ยเสร็จเรียบร้อย
นี่ก็ทุกแล้ว
แกได้ยกแล้วครับท่านผู้ชมแกได้ยกแล้ว เปียปืนเตนะครับก็ได้ ซุกเป็นเตเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว แกงหยกเดี๋ยววุ้งข้าวกับเหลานะครับเดี๋ยววุ้งข้าวกับเหลา เอาไว้กินก็นัวครับต่อตียกเรื่อยๆนู่นแหละครับท่านผู้ชม อืมนะครับเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวก็ได้ยก เคลียร์พื้นที่ยกแล้วก็หุงข้าวครับท่านผู้ชม
เสร็จแล้วยก
ยก เดี๋ยวหุงข้าวเหลา
ปีใหม่ไทย
อืมอืมกลุ่มเดียว
โอ้โหสุดยอดแล้วครับท่านผู้ชม
อืม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอืม เสร็จแล้วโอ้โห สุดยอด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 
รู้สึกง่วง
เดี๋ยวหุงข้าวเหลานะครับ
หรือจุดบริการประชาชนใกล้เคียง
นี่นะครับกับข้าวปัตตลุงนะครับครัวปัตตลุงนะครับ ติดตังไม่มีนะครับติดตังไม่ค่อยมีกับห้าอยากนะครับ ห้ากินอยาก กับเมืองปัตตลุงอย่างเดียวนะครับ เราติดตังต้องแกงเตะ แกงเตะมันใกล้มันนะครับนี่ครับแกงกัวนี่ครับแกใกล้มันนะครับ
นี่ไม่ได้มัน
อ่าไม่ใช่มันไม่ใช่เตะไม่ได้ไรนะครับใส่แต่เครื่องอย่างเดียวโอเคกับ กับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าชม คลิปนี้คลิปผู้ชายเข้าครัวนะครับ คลิปไม่นะครับคลิปไม่และก็ช่องไม่นะครับช่องเขาก็ยัง ไปเหมือนเดิมนะครับก็เกือบพันคนแล้วครับก็ช่องอำนาจชาแนลก็ ทำเกี่ยวกับท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนนะครับก็คลิปนี้เข้าครัวโอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องอำนาจชาแนลด้วยนะครับ และช่องคนผู้ชายเข้าครัวด้วยนะครับสวัสดีครับ ท่านอีกแล้วผูกข้าวต่อกับโมนี้นะครับ <laughs> โมนี้จ่ายประโยชน์ได้ได้ไล่นะครับโอ้โห หุงข้าวกันต่อ
ผมข้าวกับเพื่อ
อ่าเพื่อไว้กินวัวรุง ครับ
เต็มหม้อไปเลยนะ
เออเต็มหม้อไปเลย
เพื่อว่าหลุม
วัวรุงเรา กินข้าวบด ครับ นี่ข้าวบางทีก็มันจะหุ้งเป็นแล้วนะบ่แล้วเนาะ
อืม
คนมันจะหุ้งเป็นคนยิ่งยิ่ง
มา
เออมันจะหุ้งเป็นนะครับ
ไปทางนี้นะ
อ่าใช้น้ำกับอ่านะครับ
โค้งพอดี
ก้อนึงพอดีนะครับใช้ไปที่หุ้งข้าว นะครับอ่าก้อนึงกับไปที่หุ้งข้าวให้ทุก
ทุก
ให้ถ้วย
ไปเลย
นะครับ มีมาจ้อนแล้วกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ตาคนที่ไม่โรนะครับคนที่โรเราก็ไม่ผือ โอเค หุงข้าวครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าน คั่วพริก คั่วเนื้อครับคั่วเนื้อโอเค